เผลอแป๊บเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ใกล้สิ้นปีอีกแล้วซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนอาจจะใช้ชีวิตกันมาแบบหนักๆนะคะวันนี้เลยอยากชวนผู้ชมมาบูสต์สุขภาพนะคะเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีรับปีหน้าปีใหม่ที่จะต้องมีอะไรผ่านเข้ามาในชีวิตอีกเยอะแยะนะคะซึ่งวิธีหนึ่งในการดูแลตัวเองนะคะที่หลายๆคนในยุคนี้กำลังหันมาสนใจมากขึ้นเรื่อยๆก็คือการกลับมาใช้ธรรมชาตินี่แหละค่ะดูแลสุขภาพของเรานะคะวันนี้เลยอยากแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับสมุนไพรซึ่งเป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะจริงๆตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่คนในยุคเก่าเนี่ยตั้งแต่โบราณหลายพันปีและนิยมใช้ดูแลตัวเองแต่ยุคนี้เนี่ยเหมือนกลับมาเห็นความสนใจความสำคัญของเขามากขึ้นนะคะ สมุนไพรที่ว่าก็คือเห็ดหลินจือนั่นเองค่ะวันนี้เนี่ยสอนมีข้อมูลนะคะจากแพทย์ท่านหนึ่งนะคะเป็นแพทย์แผนจีนค่ะด้านฝังเข็มและสมุนไพรจีนนะคะนั่นก็คือแพทย์หญิงอรวรรณไปฟังข้อมูลดีๆว่าเห็ดหลินจือนี้มีประโยชน์ยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์จีนอรวรรณ บัวพิพัฒน์วงศ์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเห็ดหลินจือค่ะ ประวัติของเห็ดหลินจือนะคะ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนนะคะฮ่องเต้ในสมัยก่อนก็นิยมใช้เอามาทำเป็นยาอายุวัฒนะค่ะในคัมภีร์สนนเปิ่นฉ่าวนะคะ ก็บอกไว้บันทึกเอาไว้ด้วยค่ะว่าเห็ดหลินจือจัดเป็นยากลุ่มชั้นสูงค่ะ ที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งตำรานี้นั้นก็จะเป็นตำราที่แพทย์ใช้อ้างอิงถึงสรรพคุณของยาจีนด้วย ซึ่งสามารถรับประทานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยที่ไม่มีอันตราย เพราะว่าเห็ดนั้นมันไม่มีพิษค่ะ เห็ดหลินจือนะคะ สามารถทานได้ในปริมาณที่เหมาะสมกับวัยค่ะ ถ้าในวัยเด็กนะคะ จะช่วยในเรื่องของการพัฒนาสมองแล้วก็ร่างกายด้วย ถ้าในวัยทำงานนะคะ ก็จะช่วยให้กระปรี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงนะคะ มีแรงที่จะทำงาน ส่วนวัยสูงอายุนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มระดับออกซิเจนในเลือด แล้วก็ช่วยในเรื่องของป้องกันการเสื่อม แล้วก็ชะลอความเสื่อมของเซลล์และอวัยวะภายในร่างกายด้วยค่ะ
เพราะมีประโยชน์อย่างนี้แหละค่ะเห็ดหลินจือถึงเป็นที่นิยมไปทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทยเราด้วยส่วนในบ้านเราเนี่ยมีการเพาะปลูกครั้งแรกนะคะที่โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาในปี 2531 ค่ะโดยมีนายแพทย์สุรพลรักปทุมเป็นผู้ที่เป็นที่ปรึกษางานวิจัยในครั้งนั้นซึ่งนายแพทย์ท่านนี้เป็นผู้ที่เก็บข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับคุณสมบัติหรือประโยชน์ของเห็ดหลินจือซึ่งเป็นประโยชน์ต่อคนไทยมากๆเลยนะคะวันนี้เนี่ยเราก็เลยได้เชิญผู้ที่เป็นทายาทโดยตรงของ dr.surapol นะคะคุณชินนารีรักปทุมมาให้ข้อมูลและเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับเห็ดหลินจือค่ะต้องบอกว่า dr.surapol เนี่ยเป็นกูรูด้านเห็ดหลินจือตัวจริงนะคะเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นที่ปรึกษางานวิจัยของเห็ดหลินจือโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาวันนี้เลยอยากให้ทางคุณชินนารีหรือว่าคุณเอมาขยายความในเรื่องนี้ให้เราฟังกันต่อนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
คือสอนเนี่ยได้ยินชื่อแล้วก็รู้จัก dr.surapol มานานแล้วว่าท่านเป็นคนที่
อืม ค่ะ
ท่านแรกๆเลยในบ้านเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ที่หันมาสนใจตรงนี้คุณเอ๋พอทราบไหมคะจุดเริ่มต้นเนี่ยมายังไง
ใช่ เห็ดหลินจือเนี่ยปลูกสำเร็จครั้งแรกค่ะที่โครงการเห็ดหลินจือของสวนจิตรลดานะคะในปี 2531 คุณหมอสุรพลนะคะก็ได้เข้าไปเป็นที่ปรึกษาในโครงการเห็ดหลินจือนี้ได้ศึกษาวิจัยมากว่า
อืมค่ะ
30 ปีเกี่ยวกับเรื่องเห็ดหลินจือคุณหมอก็ได้ใช้เห็ดหลินจือนะคะดูแลผู้ป่วยควบคู่ไปกับแผนปัจจุบันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าปัจจุบันมีพิพิธภัณฑ์เห็ดหลินจือด้วยซึ่งก่อตั้งโดย dr.surapol นี่แหละ
ใช่ค่ะก็เรียกว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยเลยอยู่ที่ถนนพระราม2ค่ะก็จะเป็นแหล่งรวบรวมเห็ดหลินจือจากทั่วโลกเลยอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็
อืม อ๋อ
คุณหมอเองยังเขียนหนังสือเกี่ยวกับเห็ดหลินจือด้วย2เล่มก็คือเรื่องสู้มะเร็งด้วยหลินจือแล้วก็หนังสือเรื่องเห็ดหลินจือค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้มาถามนิดนึงว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะคือหลายคนเข้าใจว่าโอ้เห็ดหลินจือดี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 ก็ไปซื้อมาต้มทานกัน
อืม ค่ะ
เห็นถ้าสอนเป็นคนหนึ่งที่ได้อ่านหนังสือของท่านเนี่ยบอกว่า
ค่ะ
ไม่ได้เลยแบบต้มเนี่ยไม่เพราะอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆเห็ดหลินจือเนี่ยมีสรรพคุณเยอะนะคะเนื่องจากในตัวเห็ดมันมีสารสำคัญหลายอย่างมากก็ประมาณ200ชนิดเลย
ค่ะ โอ้โห
เพราะฉะนั้นการต้มเนี่ยก็ถือเป็นการสกัดอย่างง่ายๆอย่างหนึ่งแต่ก็จะสามารถดึงสารต่างๆออกมาได้แค่ประมาณ
อ๋อ
30% เท่านั้นเองแต่ว่าจากที่ดร.surapol
อ๋ออืม
ได้ ศึกษามานะคะก็พบว่าการที่จะดึงสารสำคัญได้มากกว่าการต้มเนี่ยก็คือการสกัดก็คือการใช้อุณหภูมิต่างๆกันนะคะเพื่อที่จะดึงสารนั้นสารนี้ออกมาให้ครบถ้วนมากที่สุดเพราะฉะนั้นเวลาทานเนี่ยก็ได้สารสำคัญที่เข้มข้น
อื ม อย่างนี้เป็นความรู้นะคะว่าในฐานะผู้บริโภคเราจะดูยังไงว่าแบบนี้สกัดมาแล้วแบบนี้ไม่ได้สกัดดูยังไงนะคะ
ค่ะก็ถ้ามีแคปซูลอยู่ที่บ้านนะคะก็เช็คดูง่ายๆเลยแล้วก็แกะเม็ดแคปซูลออกค่ะตัวอย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นอันที่ไม่ได้สกัดค่ะสังเกตว่าชิ้นจะใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็มีความชื้นอยู่ค่ะแล้วก็จะดูหยาบๆนะคะเห็ดหลินจือจะมีความแข็งเหมือนกับไม้เลยนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
บางแห่งนี้ก็อาจจะนำแค่มาบดมาตำมาทำยังไงก็ได้ชิ้นเล็กที่สุดนะคะแล้วก็
แล้ว
ใส่ในเม็ดแคปซูลเลย
ก็บอกว่าเนี่ยเป็น
เป็นการสกัด
สกัดแล้วจริงๆคือการย่อยให้ละเอียดแค่นั้นเองแล้วใส่เข้าไป
ใช่ ใช่ค่ะซึ่งวิธีนี้ก็จะไม่ได้ประโยชน์แถมยังอาจจะได้โทษด้วยก็มันไม่ได้ผ่านความร้อนอะไรมาเลยเหมือนเรากินเศษไม้เล็กๆเวลาทานเข้าไปก็อาจจะทำให้ท้องอืดหรือว่าย่อยยากด้วย
ทำไมอะคะ เพราะอะไรคะ อ๋อ อ๋อ อ่ะอันนี้เป็นแบบเนื้อที่บอกว่าอาจจะตำตำบดบดมานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็สีจะค่อนข้างอ่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แบบที่สกัดแล้วนะคะสังเกตว่าดูในเม็ดด้านนอกเนี่ยก็สีจะค่อนข้างเข้มเลยแล้วก็ผงสกัดที่ได้เนี่ยจะมีเห็นว่ามีความแตกต่างเลยค่ะคือจะ
โอ
ละเอียดมากเหมือนกับผงแป้งเลยนะคะ
้ อ๋อ
มีความแห้ง
ละเอียดยิบเลยค่ะ
ใช่ค่ะมีความแห้งละเอียดนะคะมีสีเข้ม
ค่ะค่ะอ๋ออันนี้เป็นวิธีการดูเห็ดหลินจือแบบสกัดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะเป็นวิธีง่ายๆนะคะแต่ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้เองที่บ้านเหมือนกัน
ค่ะ ดูยังไงคะ
ก็สามารถใส่ลงในน้ำได้เลยค่ะเดี๋ยวเราใส่ชนิดที่
แบบไม่สกัด
ไม่สกัดสังเกตว่า
เนื้อจะหยาบๆนะคะอันนี้
เนื้อจะหยาบๆแล้วก็ไม่ละลายในน้ำเลยนะคะ
อืมเหรอคะ
พอโดนน้ำก็จะ
นี่นี่นี่ ขอลอง
ลงสู่ก้นแก้วเลย
โอ้
ส่วนอีกแบบหนึ่งที่สกัดแล้วนะคะเราจะเห็นผงจะละเอียดมากนี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ยังไม่ได้คนเลยก็จะเห็นว่าโดนน้ำปุ๊บมันก็จะ
อืม ว่า อู้นี่ไงดูสิ
ละลายเลยนะคะ
โอ้จริงๆโอ้โหอันนี้ชัดมากเลย
ค่ะ
เนี่ยละลายลงมา ชัดละเอียดเลยผงละเอียดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ทำได้ง่ายๆนะคะในการดูเห็ดหลินจือสำหรับใครที่อยากใช้เห็ดหลินจือในการดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แต่ถ้าให้ดีเนี่ยก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีอย.รับรองด้วยก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
อืมอันนี้สำคัญมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนะคะคุณผู้ชมคะถ้ามีทีมแพทย์เป็นที่ปรึกษาหรือควบคุมในการผลิตเนี่ยเราจะยิ่งสบายใจและมั่นใจ
ค่ะ
เหมือนกับที่คุณเอ๋มาแนะนำในวันนี้
ค่ะ
ก็มีทีมแพทย์ที่คอยดูแลนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมคะถ้าเราอยากจะได้คุณประโยชน์จากสมุนไพรที่เป็นเห็ดหลินจือจากธรรมชาติ มาดูแลแบบปลอดภัยเนี่ยคุณเอ๋แนะนำหน่อยว่าในแบบนี้ต้องไปติดต่อสอบถามเป็นความรู้ได้ที่ไหนคะ
ค่ะก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะเรามีทีมผู้เชี่ยวชาญที่คอยรับสายดูแลให้ค่ะโทรไปที่ 0907217210 ถึง 11 ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามคุณผู้ชมคะ เราจะมีสุขภาพที่ดีแบบถาวรและยั่งยืนจริงๆเนี่ยต้องทานอาหารให้หลากหลาย แล้วก็อย่าลืมสำคัญมากออกกำลังกายด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะทำให้เลือดไหลเวียน แล้วคุณจะมีสุขภาพที่ดีไปแบบยาวนานจริงๆค่ะ วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกับเห็ดหลินจือแบบลึกซึ้งยิ่งขึ้น จะได้เอาไปใช้ในการดูแล
ค่ะ
สุขภาพเป็นประโยชน์ต่อคนไทยทุกคนนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณเอ๋มากค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือสกัด ตรา dr.surapol โทร 0907217210 ถึง 11